Cross เข้าใหม่ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ราคาโคตรถูกแลกรับเข้าใหม่แบบนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์คุณผ่อน เก้าพัน บาทตลอดสัญญา ได้ไฮบริดเปลี่ยนน้ำมัน ยี่สิบสี่ โลลิตรครับ เอส ยู วี Crossover มี cruise control นะมีกล้องถอยจอ touch screen นะครับ ใครสนใจแบบนี้รีบทักมาได้เลย นานๆ rate นี้จับมาที ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน บาทครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทย สนใจอยู่มาจัดได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลย ใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับ อยากรับชมรถที่แลกรับเข้ามาใหม่ คุณต้องมาที่นี่นะครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ครับมีรถมือสองจอดอยู่ประมาณสามร้อยคันนะครับสำหรับสาขานี้ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอดครับ พี อี เค หนึ่งห้าสอง ติดต่อหาผมได้โดยตรงที่เบอร์ติดต่อนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ก็แอดครับ พี อี เค หนึ่งห้าสอง วันนี้ผมมี Corolla Cross เข้ามาใหม่ครับ รถสวยเข้าใหม่แลกรับแบบนี้ ใครหาอยู่นะ Cross Hybrid สีบรอนซ์เทาแบบนี้ คันนี้ผมย้ำเลยว่าราคามันโคตรถูกนะครับ รถปี สองหนึ่ง ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะครับ ประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ได้เป็น เอส ยู วี Crossover ครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ ยกสูงแบบนี้นะครับ เป็นแบบทรงแบบ เอส ยู วี Crossover นะ เป็นแบบแฮชแบ็กนะครับ ข้างหลังเบาะสามารถพับได้อเนกประสงค์สุดๆเลยนะ ป้ายแดงมันออกมานะครับ หนึ่งล้านกับอีก สองหมื่น นะ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ะ ประมาณเนี้ย ตอนนี้ราคาเหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ย้ำนะ ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งเลย และโคตรถูกครับ วันนี้ ห้าสองเก้า เนี่ย ฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญา นะ คุณได้รถไฮบริดนะครับ ยกสูงแบบนี้ในราคาแค่ ห้าแสน ต้นๆครับ นะ ไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เป็นรถหน่วยงาน รถปี ยี่สิบเอ็ด ครับ warranty แบตเหลืออีก หก ปีเต็มครับ ใครหา Corolla Cross ครับ ย้ำเลยคันนี้เข้ามาใหม่นะ รถเข้าใหม่ยังไม่ล้างและและราคาดีมากนะครับ ด้านหน้าครับ โคมไฟได้เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ มี daylight ให้แล้วนะ มีขีดฟ้าๆแบบนี้ครับ เป็นสัญลักษณ์ของรถไฮบริดนะครับ โลโก้โตโยต้าตรงกลางก็มีสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้มาจัดได้นะครับ สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ครับ กระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ภาษีถ้ามันหมดเดี๋ยวเราต่อให้อ่ะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องภาษีเนี่ยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ นี่โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับนะ body สวยประตูสวยครับ โลโก้ไฮบริดอะไรต่างๆอยู่ครบๆ ผมย้ำคุณนะ ฟรีดาวน์ครับ ขอเครดิตดีนะครับ สกอร์ A สกอร์ B ไม่มีติดประวัติล่าช้า ผ่อน เก้าพัน บาทตลอดสัญญา นี่ได้ล้อแม็กแบบนี้นะครับ ล้อแม็กสีอลลอยครับ ดิสเบรกสีล้อเรียบร้อยครบๆนะครับกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างให้แล้วสันเหลี่ยมคมประตูสวยเลย นะครับกุญแจ keyless ครับแต่เป็น keyless ที่เปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับก็คือเราพกกุญแจไว้ในตัวเราเปิดแท็บได้เลยนี่กุญแจเขาอยู่ตรงนี้นี่เป็นกุญแจแบบนี้นะเป็นกุญแจ keyless นะครับอ่าใครสนใจคันนี้ครับมาจัดได้ผมว่าราคาดีนะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ อ่ารถสวยน่าใช้ไมล์ประมาณแสนห้าครับเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวประวาศูนย์ครับใครสนใจครับทรง เอส ยู วี crossover แบบนี้มาจัดคันนี้ได้นะครับฝั่งนี้บอดี้สวยเหมือนกัน และช่วงนี้นะครับดอกเบี้ยต่ำนะเริ่มต้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณทั่วไทยครับใครสนใจคันนี้ผ่อนแค่ เก้าพัน บาทมาจัดได้เลยมาเรามาดูภายในกันดีกว่านะกุญแจเปิดแบบ keyless แบบนี้เนาะนะครับเปิดเข้าไปข้างในครับเบาะสีดำนะคอนโซลสีดำมี cruise control ให้คุณแล้ว นะครับคันนี้เป็นแลกรับนะต้องย้ำนะครับเป็นสภาพแลกรับดิบๆเดิมๆเข้ามาใหม่เลยเบาะสวยครับ รถสวยนะเบาะสวยสภาพดีมาไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ไมล์แท้ไมล์เดิมครับไฮบริดสตาร์ทแล้วเสียงมันจะเงียบๆหน่อย นะครับแบบนี้อ่าแอร์ครับเป็นแบบ dual zone ด้วยคุณนะได้แอร์ dual zone ด้วยนะตรงนี้เขายังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเบรกมือเป็นแบบเหยียบเอานะครับพวงมาลัย multifunction สั่งการด้วยเสียงได้นะมีจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีกล้องถอยนะครับนี่มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์นะมีภาษาไทยบอกนะครับสภาพดีมากนะคันนี้รถสวยน่าน่าใช้แล้วมันใช้งานง่ายนะสำหรับจอรุ่นใหม่เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้ครบเลยนะเบาะข้างแน่นๆตึงๆครับนะแอร์แบ็กก็มีรอบคันนะมีคู่หน้ามีข้างหลังให้ครบแล้วนะใครสนใจมาจัดได้ครับสำหรับ Corolla Cross คันนี้ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะกระจกเป็นออโต้แล้วนะครับแล้วก็เรากระจกข้างเราสามารถตั้งแบบออโต้ได้นะ ปลดล็อกรถให้มันกางออกเองนะครับล็อกรถให้มันพับเก็บเองแล้วข้างหลังครับสภาพดีเลยนะมีที่วางแก้วน้ำด้านบนตรงนี้นะครับเบาะแน่นๆตึงๆครับแอร์หลังมีให้แล้วนะครับหลังคาโปร่งๆนั่งสบายๆแบบนี้มีที่วางแขนให้คุณด้วยนี่ดูนะมีที่วางแขนให้ที่วางแก้วน้ำและเบาะหลังเราสามารถพับได้ครับแบบ สี่สิบ หกสิบ ฝั่งนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งด้านข้าง สี่สิบ ครับและเราสามารถนะวางของได้เยอะนะครับมีมันมีความเป็นอเนกประสงค์สูงครับมาเข้าไปนั่งด้านหลังครับโหข้างหลังนั่งสบายเลยนะนะโปร่งครับข้างบนนี่โปร่งมากนะหลังคาโปร่งมากนะครับเป็นหลังคาออกสีแบบเทาเข้มด้วยนะครับดูแล้วสะอาดง่ายทำความสะอาดง่ายข้างหน้าคอนโซลสวยครับสนใจคันนี้มาจัดได้นะในเรทราคาแค่ห้าสองเก้านะรถเข้ามาใหม่ผมรีบมาถ่ายเลยเพราะผมมั่นใจครับว่าคันเนี้ยมันจะไปไวนะครับผมมั่นใจว่ามันจะไปไวนะและเรทราคาแค่ห้าสองเก้า นะเบาะหลังพับให้ดูนะครับเดี๋ยวดูพื้นที่สัมภาระด้านหลังกันนะครับว่าตามที่บอกไปนะเป็น เอส ยู วี crossover ครับ มันใส่สัมภาระได้เยอะนะนี่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราพับเนาะเนี่ยมันพับราบไปแบบนี้นะครับพับได้สองฝั่งเลยนะตรงนี้เราสามารถเอาออกได้นะเนี่ยเดี๋ยวพับให้ดูอีกอย่างนึง ดันไปนี่เห็นไหมวางของได้เยอะเลยนะครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้นะครับสำหรับ เอ่อ ต้าคอสคันนี้ราคาดีนะครับสนใจรีบมาจัดได้เลยนะติดต่อหาผมได้โดยตรงครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอดครับ พี อี เค หนึ่งห้าสองครับรถสวยน่าใช้และเรทผ่อนถูกมากผมย้ำคุณเลยนะผ่อนแค่ เก้าพัน บาทนะครับผ่อนแค่ เก้าพัน บาทครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับนะมีไฟแนนซ์ต่างๆชั้นนำนะโอริโคนะครับกรุงศรีนะครับ ที ที บี เค เค นะครับเกียรตินาคินนะครับหรืออื่นๆนะครับมีมาสิบสถาบันการเงินนะครับดอกเบี้ยต่ำตอนนี้ปีแบบนี้ผมหาให้ได้นะเริ่มต้น สองจุดสาม มาเช็คด้านข้างกัน หัวน็อตครับคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะสภาพดีเลยนะติ๊กเกอร์มอกต่างๆครับเดี๋ยวดึงสปอตข้างให้คุณดูมาแน่นมากนะ นี่นะกระดูกงูครับไล่เรียงไปแบบนี้สภาพดีมาก นะครับสนใจมาจับมาจองได้นะสำหรับ Corolla Cross คันนี้ครับการันตีคุณว่าไม่ผิดหวังนะเดี๋ยวให้ดูนะทุกซอกทุกมุมครับนี่รอยหนีบชุบบอสีอยู่ครบๆครับสปอตเมนอาร์คข้างครับเดิมๆแบบนี้หลังโค้งหลังคาครับไม่มีรอยบุบใดๆนะลวดลายเขาต่างๆอยู่ครบครับขี้ปลาฉลามอยู่ครบ นะสนใจ Corolla Cross สักคันครับมาจัดได้นะคันนี้การันตีว่าไม่ผิดหวังครับและราคาดีมาก นะ rate ราคานะเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะจุดเด่นของคันนี้ไม่ต้องถามเยอะนะ ที่ราคานะครับราคามันถูกครับแล้วคุณได้รถไฮบริดนะประหยัดน้ำมันยี่สิบสี่โลลิตรนะ warranty แบตก็เหลืออีกถึงหกปีเต็มนะครับเลอะๆนิดนึงนะแลกรับเข้าใหม่แต่สภาพดีนะครับข้างหน้าไม่มีโดนชนมาอย่างแน่นอน นะหัวน็อตอะไรต่างๆครับสภาพดีนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับเลอะๆนิดนึงขออภัยนะครับแลกรับเข้ามาใหม่นะสภาพเลอะๆนิดนึงครับแต่สนใจคุณจัดได้นะคันนี้การันตีคุณครับว่าไม่ผิดหวังนะซอกแก้มเดิมๆรับประกันครับไม่มีชนหนักนะพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ในหัวน็อตนี่คุณดู ไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับเพชรยนต์เราคันรถสวยเกรด เอ และย้ำนะครับทุกคันเดี๋ยวมีการตรวจรถให้ครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคครับชิคเขาจะเข้ามาตรวจนะ บอดี้ภายนอก ห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์นะครับและโครงสร้างหลักของตัวรถนะครับออกเอกสารเป็นใบประเมินให้คุณนะครับสองร้อยสิบห้าจุดชิคนี่คือบริษัทตรวจรถมาตรฐานเยอรมันนะพวกเบนซ์ บี เอ็ม เขาก็ใช้ชิคนี่แหละครับในการตรวจนะดังนั้นนะครับเพชรยนต์เราจ้างมาตรวจคันละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับได้ Corolla Cross เนาะนะครับอันนี้ผมต้องรีบถ่ายนิดนึงนะคลิปมันอาจจะจบไวเพราะว่าต้องรีบถ่ายนะครับเพื่อเดี๋ยวเอาไปส่งให้ช่างเขาล้างนะเขารอล้างอยู่นะครับเดี๋ยวใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอดครับ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง เบอร์นี้ผมรับสายเองนะครับแล้วก็ตอบแชทเอง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบเอ็ด ไม่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นสองพัน Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญา สนใจทักมาได้เลย ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับ Corolla Cross อัปเดตสวยๆ แบบนี้บ่อยๆ นะ จะสัญญาคันไหนสวยๆ เอามาอัปเดตอยู่แล้ว วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ